ผมบอกเลยนะว่าด่านนี้เนี่ยเป็นด่านที่ยากที่สุดใน One Punch Man เลยฮะทุกคน ผมบอกตามตรงนะว่ามีหลายคนเนี่ยที่ผ่านด่านนี้ทุกคนด่านที่ราชูชีฮะทุกคนเนี่ยคือโคตรยากนะผมบอกตรง ถ้าเกิดว่าเราไม่ได้เปิดก่อนเนี่ยเรามีสิทธิ์แพ้โคตรสูงเลย จะเป็นยังไงก็ไปลุยกันเลยดีกว่าทุกคนทีมผมก็นั่นแหละนะก็ทีมสายฟรีอ่ะทุกคนมาลุยเลยแล้วกัน ตอนที่ผมไม่มีซุยริวเนี่ยคือผมแพ้ยับเลยนะทุกคนผมบอกเลยว่าแทบเทียบไม่ติดเลยแหละเพราะงั้นตอนนี้เรามีซุยริวแล้วเราก็ลองไปดูดีกว่าเนาะขอเซตทีมหน่อยแล้วกันเอานี้มาตรงนี้โอเคเพื่อให้เปิดก่อนบ้าง เหมือนมี speed แบบเปิดก่อนเงี้ยแล้วก็คนนี้ก็เป็นแทงไว้นะสะท้อนไป สนีผมก็ speed ประมาณ910นะทุกคนมันก็น้อยแหละมาฉันจะแก้แค้นเธอเองด่านที่ยากที่สุดใน One Punch Man มาทุกคนโมเมนต์ขอเปิดก่อนให้ทุกคนมาจัสตินแคสใส่ฮาซากิซังล่าง2นะทุกคนแล้วก็ซุปเปอร์อารมณ์มันไปตั้มโดนตั้มไม่ดีโมเมเดอร์แล้วก็ซี่ปัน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 แล้วก็พันองศาเป็นไงล่ะไม่เข้าเลยไงรอบปกคนหนาแล้วก็ นิดเดียวฮะทุกคน ก็ซื้อเลยต่อยไปหนึ่งทีฮะแทบไม่เข้านะแต่ว่าติดกระดูกหักแล้วก็ระเบิด นี่ไงขึ้นจีบอกที่ไป แล้วก็เขาก็คือมาไงทุกคนนึกปุ๊บโอ้โห54 ล้าน damage โอ้สวัสดีตายเลยหรือว่าเราได้ใช้คอคิวในชุบโอ้54 ล้าน damage หรือ540 ล้านเนี่ยผมดูไม่ทันนะเมื่อกี้เขาก็คือมาไงทุกคนนึกปุ๊บโอ้โหแต่อย่าไปหยองไงซูริวต่อยไปอึด นี่ไงไม่เข้าเลยสาหัสไปหนึ่งทีฮะแล้วไล่ต่อยหนึ่งที10 ล้าน ศูนย์ damage โอเคแล้วก็ฟุยไคเกโตะไปคืนจิบขยี้นี่ไง19 ล้าน damage ทุกคนแล้วก็ซ้ำต่อด้วยฟุตก็เอาไปกินซะคืนจิบขยี้นี่ไงขยี้แล้วก็ระเบิด ปุ๊บปุ๊บปั้งโมเมเดอร์นะเกือบตานะก็ขอหมัดธรรมดาต่อเนื่องนี่ไงนะคืนจิบขยี้ซ้ำต่อเนื่องนี่ไงแทบไม่เข้าเลยทำไมเราปุบบอลเขาหนามากเลยเนี่ยขั้นไหนเนี่ยขั้น10เหรอ โอ้โหโคตรหนาเลยซื้อปัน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 แล้วก็พันองศาเป็นไงไม่เข้าต่อยธรรมดาไปให้ไม่เข้าอีกดี โอ้โห โอ้โห รูบิดที่หายหมดเลยโอบีบตาย12 ล้าน damage บาเอ้ยตาสว่างเลยงงๆเมื่อกี้ในเมื่อเป็นแบบนี้เนี่ยโอ้โหเรายังแพ้ทุกคนนะสมัครซัง part 2เนี่ยยังแพ้แบบนี้ต้องเอาคอนี้มาใช้ละนี่เอาคอนี้มาใช้เลยในเมื่อ speed มันไม่สามารถช่วยอะไรได้แล้วก็น่าจะเปลี่ยนตัวนะทุกคนเราต้องทำการเปลี่ยนสายวูดฮะเป็นโกเฮซึบานี้น่าจะดีนะเพราะว่าโกเฮซึก็มีแบบนกไงหรือว่าเอาเกวินมา stun ดี จะได้ออกหรือเปล่าวะน่าจะได้ออกอยู่แหละมาทำการลองท้าสู้รอบไป2เลยดีกว่าฮะมาเลยมาดูซิว่าจะผ่านหรือเปล่านะมีคอกระเดือชุบแล้วไงก็จะซี่แคสใส่ฮาบากิซังเหมือนเดิมฮะแล้วก็ โดนตั้มไม่เองที่ มาซีปัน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 แล้วก็พันองศาไม่ไงล่ะไม่เข้านะฮะทุกคนแล้วก็เกวินเตะหนึ่งทีสาหัสแล้วก็ซิเลอร์ต่อยหนึ่งทีแล้วขึ้นจีบโบคยี่นี่ แล้วเขาสวนคือมาแล้วเท่าไหร่ โอ้23 ล้าน damage ฮะติดโล่หมดแน่นอนเอานะแล้วก็กันหน่ำเลย ขอนี่แหละตายแน่แล้วก็ฟุยไคเกียร์ต่อไปปึ๊บ ปั้ง ผมไม่รู้ว่าฮาซากิซังเนี่ยติด stun ได้หรือเปล่านะก็ stun ไปซะ นี่ไงโอ้ไม่ได้ด้วยเหรอเนี่ย แล้วก็คือจิบยี่ไปฮะไม่เข้าเหมือนเดิมฮะแล้วเรื่อง stun ก็ถือว่าน่าจะโอเคแล้วล่ะ โอ้ยสวยเร็วเพิ่งลุกมาเมื่อกี้แล้วโล่ติดเหมือนเดิม ตองดอยคือเยอะตึ๊ดตึ๊ด ต่อยไอ้โมเมนเตอร์นี่ไม่ธรรมดาเนี่ยมันมีไม่ย่อท้อไงทุกคนถึงต่อให้มันตายตอนนี้มันก็มีไม่ย่อท้ออ่ะเมื่อกี้นั่นรูบิกเสร็จเราใช่ไหมเอารูบิกคือไป นี่ไงผมไม่เข้าเลยเนี่ย รูบิกมันต่างชั้นเกิน <laughs> แล้ววันพันองศาแพ้8 ล้าน damage ทุกคน แล้วรูบิกมาแล้ว10 ล้านเหลือ100 ล้านว้าวโอ้โหถ้าเกิดว่าเป็นสายเติมนี่น่าจะผ่านนะชิวๆเลยมั้งเนี่ย เอ้ยมึงไม่ได้ตายแล้วเกียร์วินโอกาสนี่แหละ stun ซะ โอ้มา stun ด้วยไม่มีต้านทานเหรอเนี่ย แย่ละ ว่ารอบ3เกียร์วินไม่สามารถ stun ได้ฮะเท่ากับเกียร์วินไร้ประโยชน์เลยนะตอนนี้อื่นจีบขยี้ไปบีบ บีบอัดหน่อยโหเลือดแทบไม่ลด โหดเกินไปแล้วพี่ ไม่ต้องเอาคิงมาวะเอาคิงมันก็กระบองเหล็กที่มีคอของโบลอสแต่เราไม่มีโบลอสไงถ้ามีโบลอสมานี่น่าจะผ่านได้อยู่นะเพราะว่าโบลอสโคตรแรงเลยไงแต่เราไม่มีไงประเด็น 1,000 องศาไปไม่เข้าโอ้โหนี่หินหรือว่าเศษอะไร คือจิวยี่มาแล้วโอ้49 ล้าน damage โอ้ ทำไมภาพเดิมเหมือนรอบเมื่อกี้เลย นี่ไงโอ้ไม่เข้าเลย เธอน่ะคือทัศมากีแท้จริงสินะเราคงต้องตั้งแต่ยอมแล้วล่ะ โตโยไอดีไม่ทีนึง เบิ่มหนึ่งที่โอ้ไม่เข้าด้วย แล้วก็เจอ double บึ้มมันก็หิวเลือดไงมันติแล้วมันก็หิวเลือดโอบีบตายน่ะใครผ่านด่านนี้บ้างก็คอมเมนต์บอกได้คนคือผมไม่ผ่านว่ะ ทำไงมันก็ไม่ผ่านดูดิเอาลมกระหันน้ำไป ต่อยธรรมดาเกื้อนายมีประโยชน์มากเลยนะเอาจริง มันก็น่าจะปิดฉากแล้วทุกคน2,500,000 damage นะเฮ้ยยังไม่ย่อท้อว่ะแล้วสดคือไปไงนี่ไงซามากิพาซามากิละก็มานี่ซามากิเราสุดแล้วไงนี่ไง เรามีฟุบุกิด้วยอ่ะ มึม แล้วบีธรรมดามาแล้วก็ตาย <laughs> บีธรรมดา10 ล้าน damage โอเคทุกคนเราไม่ผ่านจริงๆนะเนี่ยใครผ่านด่านนี้บ้างก็คอมเมนต์บอกได้ทุกคนขนาดผมปั้นสุดขนาดนี้ละโจมตี1,400,000ยังแพ้ทุกคนทีมอื่นตัวอื่นก็เหมือนกันนะงั้นขอลาไปก่อนแล้วกันฮะฝากไว้ก่อนเถอะไว้มันมีตัวโกงมาเมื่อไหร่เจอแน่